แผนการลงทุนในปี 2025 นี้ครับผมหาเงินยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ในตลาดนะครับปี 2025 เนี่ยมีความผันผวนพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นสงครามหรือว่าลุงทรัมป์นะครับเป็นประธานาธิบดีทำให้เกิดความโกลาหลครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีหรือว่าอื่นๆนะครับ ตลาดโลกเนี่ยมีความผันผวนแล้วก็ซับซ้อนพอสมควรนะครับ ในสภาพที่ เปลี่ยนแปลงรวดเร็วแบบนี้ครับผม เราต้องมีกลยุทธ์ในการรับมือ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับผมว่าผมรับมืออย่างไร นักลงทุนที่ดีครับ ต้องมีแผน รับมือทุกสถานการณ์นะครับ แนวคิดที่ผมใช้ครับผู้ชม คือแนวคิดของคุณลุงเรย์ ดาลิโอครับผม ก็คือสร้าง portfolio ที่แข็งแกร่ง แล้วก็อยู่ได้ในทุกสภาวะตลาดครับผม ซึ่งมีการกระจายไปในหลากหลายสินทรัพย์ กรอบแนวคิดของคุณลุงเรย์ ดาลิโอครับคุณผู้ชมก็คือ นะครับ return นะครับ หรือว่าผลตอบแทนเนี่ยเท่ากับ cash บวก beta บวก alpha ทุกวันนี้ครับผมใช้กลยุทธ์นี้ในการลงทุนแล้วใช้วิธีการสลับสินทรัพย์ไปมาไปหาในที่ที่มันได้เงินนะครับ ในส่วนแรกครับคุณผู้ชมเป็นส่วนที่เยอะสุดของพอร์ตตอนนี้ก็คือในส่วนของตัวเงินสดครับ ช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับผมหุ้นอเมริกาเนี่ยผม take profit ไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีกองทุนบ้างบางอันนะครับ แล้วก็มีการเทรดด้วยบางตัวนะครับผม cash ครับคุณผู้ชมผมก็จะเก็บไว้เพื่อความเสถียรแล้วก็รักษาสภาพคล่องนะครับ เงินสดสำรองเพื่อความปลอดภัยและที่สำคัญไปกว่านั้นครับคุณผู้ชม ผมก็จะมีกอง cash กองหนึ่งสำหรับเอาไว้ซื้อโอกาสครับ ถ้าเกิดว่าจังหวะมันมาแบบเนี้ยผมก็จะมีเงินไว้ซื้อหุ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหรือว่าหุ้นอเมริกาก็ตามนะครับ ในส่วนที่2ครับคุณผู้ชมมันจะเรียกว่า beta นะครับ อันนี้เป็นเงินสดเลยนะครับคุณผู้ชม beta นะครับจะเป็นผลตอบแทนจากตลาดนะครับ หรือว่าอิงดัชนีตัวอย่างเช่น สมมุติว่า ผมลงทุนหุ้นไทยใช่ไหมครับผม ถ้าเกิดว่าเซ็ตเนี่ยให้ผลตอบแทน 12%ต่อปี พอร์ต beta ของเราเนี่ยต้องได้ใกล้เคียงกับ 12%ต่อปีหรือว่ามากกว่านิดๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราลงทุนหุ้นอเมริกาแบบนี้ครับผม สมมติว่า S&P 500เนี่ยให้ผลตอบแทนที่ประมาณสัก 20%ต่อปีหรือว่า 10%ต่อปี หากพอร์ตเราลงทุนแล้วให้ได้ใกล้เคียงกับตลาดแบบนี้ครับผม มันเรียกว่าพอร์ต beta ก็คือผลตอบแทนเนี่ยใกล้เคียงกับตลาดที่เราลงทุนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้ใกล้แบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นกองทุนหุ้น S&P 500 ก็ได้ครับผม หรือว่าเป็นกองทุนดัชนีอื่นๆที่ให้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับตลาดนั้นๆนั่นเอง นี่คือความหมายของ beta ครับผม มันเป็นพอร์ตที่แบบว่าความเสี่ยงต่ำแล้วก็ให้ผลตอบแทนเนี่ยล้อกับตลาดไป ผมจึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า beta ก็คือเท่าตลาด ตลาดได้เท่าไหร่เนี่ยเราต้องได้ใกล้เคียงเท่านั้นนะครับ หมวดต่อมาครับคุณผู้ชมมันเป็นหมวดที่เรียกว่าอัลฟา อัลฟาเนี่ยจะเป็นผลตอบแทนที่เราหาได้จากการเพิ่มทักษะครับผม เรียกว่าสร้างผลตอบแทนส่วนเกินด้วยความสามารถเฉพาะตัว ตัวอย่างเช่นครับผมพอร์ต beta เนี่ยผมก็จะเป็นแบบว่าลงทุนในพวก ETF ลงทุนในพวกกองทุน ก็ถือไปยาวๆไปครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราถือยาวนานพอตัวของพอร์ต beta ครับผมผลตอบแทนเนี่ยมันจะล้อกับตลาดไปเอง มันไม่ทำให้เรารวยครับผมแต่ว่ามันทำให้โตตามตลาดไปได้เงินของเรา ส่วนพอร์ตอัลฟาครับผู้ชม จะเป็นพอร์ตที่สร้างผลตอบแทนที่ได้มากกว่า beta เอาง่ายก็คือมันเสี่ยงเพิ่มขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณผู้ชมอาจจะไปลงทุนหุ้นรายตัว แล้วให้หุ้นรายตัวนั้นผลตอบแทนมากกว่าดัชนีที่เราลงทุนมากๆ อย่างเช่น ถ้าเป็น S&P 500 เราลงทุนในอัลฟาแบบนี้มันจะให้ผลตอบแทนที่มากกว่า หรือว่าตัวผมเองอ่ะผมจะใช้วิธีการเทรดเอา มุมมองนะครับในปี 2025 ผมแบ่งยังไงใช่ไหมครับผม ในส่วนของหุ้นไทยเนี่ยผมจะชอบนะครับหุ้นไทยที่ราคาถูกครับผม อีกอย่างหนึ่งในหุ้นไทยที่เราเจอกันอยู่ตอนนี้ครับผมก็คือความเชื่อมั่นของหุ้นไทยนะต่ำมาก มันทำให้หุ้นบางตัวนั้นลงต่ำกว่าพื้นฐานประมาณหนึ่ง ซึ่งผมก็จะรอให้มันลงต่ำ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 ไปอีก แล้วรอโอกาสฟื้นตัวเพราะหุ้นไทยบางตัวนะครับใช้คำว่าบางตัวนะครับผู้ชมเพราะว่าส่วนใหญ่นะมันไม่ได้นะครับ ก็คือบางตัวจะเป็นหุ้นที่ผู้คนยังจำเป็นต้องใช้อยู่ แล้วก็ประชาชนไม่ได้เลือกได้ขนาดนั้นนะครับสำหรับบางตัว ผมก็จะเก็บหุ้นที่แบบว่าโมเดลของมันแข็งแกร่ง ผลตอบแทนไม่ต้องเยอะมากครับผู้ชมขอแค่มีปันผลใช้มีอะไรใช้ แล้วก็รวมถึงโอกาสเติบโตสัก1เด้ง2เด้งประมาณนี้จากหุ้นไทย หรือขั้นต่ำก็ประมาณสัก 50% upside เล็งๆไว้อยู่นะครับผมในส่วนของตัวหุ้นอเมริกาครับผู้ชม มันจะมีบางตัวที่แบบว่าโมเมนตัมดี ผมจะชอบเทรดหุ้นที่โมเมนตัมดีก็คือใช้วิธีการซื้อแล้วก็ถือบ้าง ถ้าเกิดว่าเทรนหลุดหรือว่าแบบสุดเทรนแบบนี้ผมก็จะออกมันจะ run trend แบบนี้วนไปคือสลับตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนกรณีที่เป็นพอร์ต VI ใช่ไหมผมก็จะรอให้มันลงประมาณนึงนะครับก็คือแบบเก็บไว้บางส่วน แล้วก็บางส่วนเนี่ยรอจังหวะอีกทีถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าผมรอจังหวะเนี่ยผมไม่เสียดายหรอว่าแบบมันจะไม่ได้กำไรคนอื่นเขาได้กำไรคนอื่นเขาถือ ผมไม่ซีเรียสเพราะว่าในหมวดของชุดนี้ครับผู้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะมีพอร์ตอัลฟาอยู่อัลฟานี่คือผมจะเทรดแบบจ๋าๆเลยครับผู้ชมแบบจ๋าเลยนะครับ ก็คือแบบเคาะกินเคาะกินเคาะกินเป็นรายวันไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมจะวัดผลตอบแทนเป็นปีนะเป็นเดือนก่อนแล้วก็เป็นปีแบบเนี้ยแบบหมวดเนี้ยผมจะใช้วิธีการหาเงินใช้กับผม Active แล้วก็หาโอกาสรายวันในการเทรดไปเลยนะครับในส่วนของตัวเงินสดแบบเนี้ยผมก็จะมีกองหนึ่งครับผู้ชมที่แบบว่าเก็บไว้สมมติว่าเทรดจากนี้ได้ใช่ไหมเอามากองครับพี่ๆเอามากองเทรดตรงนี้ได้เอามากองแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ stack เงินสดมันจะบวมขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดการสูญเสียขึ้นมาบางส่วนใช่ไหมผมก็จะเอาเงินสดเนี่ยไปเติมสำหรับ support แล้วก็เทรดหาเงินไปเรื่อยๆ อันนี้คือมุมมองของทั้ง4ส่วนนะครับผู้ชมนะครับประมาณนี้ Cash นะครับหรือว่าเงินสดเนี่ยมันคือเงินเย็นคืออาวุธจริงๆครับคุณผู้ชมกระสุนสำรองเนี่ยต้องมีเป็นตับแบบขอเยอะหน่อยเพราะว่าในยามที่ตลาดผันผวนเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าเรามีเงินสดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการที่เรารอซื้อโอกาสด้วยส่วนตัวผมจะเก็บไว้2ส่วนครับคุณผู้ชมก็คือแบบเงินไทยแล้วก็เป็นเงินที่เป็นสกุล USD ด้วยนะครับที่ให้ดอกเบี้ยสูงหน่อยนะครับแล้วก็เวลาวิกฤตเนี่ยผมก็จะมีเงินไว้ซื้อของดีราคาถูกไว้ซื้อตอนที่มูลค่าของมันเหมาะสมนะครับ beta ครับผมหุ้นไทยเนี่ยผมก็จะมีหุ้นปันผลบางส่วนครับคุณผู้ชมแบบไม่ได้เก็บหมดนะครับผมเก็บแค่ 10-20% แล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปเลยถ้าเกิดว่ามันลงไปอีกด้านล่างใช่ไหมผมแล้วแบบ downside จำกัดหรือว่าอยู่ในโซนที่ถูกมากๆเนี่ยถ้าเกิดไม่มีปันผล มากกว่า 3% ถึง 5% บางตัวอาจจะแบบ 7-8% นะผมก็จะลงทุนในหุ้นพื้นฐานที่มันแข็งแกร่งมากๆยิ่งลงยิ่งดีผมรออยู่นะครับไอ้ที่ลงมาผมไม่กลัวเพราะว่าผมถือเงินสดผมไม่ได้ถือหุ้นเยอะกว่าเงินสดไงผมก็รอได้นะครับและถ้าเกิดว่ามันไม่ลงล่ะก็ปล่อยมันไปครับผมก็จะรอให้มันถูกมากๆถ้าไม่ถูกผมก็เทรดเอาเหมือนเดิมนะครับพอร์ต beta นะครับของหุ้นอเมริกาใช่ไหมผมจะถือเป็น ETF ครับผู้ชมนะครับผมถือเป็น ETF นะครับก็ถือให้มันโตล้อตามตลาดไปผมถึงไม่กลัวครับว่าหุ้นอเมริกามันจะขึ้นต่อไหมถ้าเกิดว่าภาพรวมใหญ่ของมันขึ้นต่อแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็จะถือ ETF ไปนั่นหมายความว่าผลตอบแทนผมก็ล้อตามตลาดอยู่ดีแล้วก็หุ้นใหญ่ที่มันมั่นคงแบบนี้ครับผมจังหวะไม่ค่อยสวยผมก็ยังไม่ค่อยเก็บนะครับให้มันลงมาเยอะๆผมค่อยจะเก็บ นะครับนี่คือการกระจายความเสี่ยงของพอร์ต beta ผมว่าโอเค beta ของตัวหุ้นใหญ่เนี่ย นะครับก็จะมีแค่บางตัวแล้วก็ ETF นะเป็นหลัก นะครับกลยุทธ์ที่จะใช้ใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับผมจะใช้เป็นโซน trading ผมถึงใช้คำว่าจังหวะไม่ได้ผมก็ไม่เอาผมไม่ซีเรียสเพราะว่าผมมีพอร์ตกระแสเงินสดอยู่แล้ว นะครับแล้วก็อีกหนึ่งกลยุทธ์ก็คือแบ่งเงินไป DCA ถ้าเกิดว่าเป็น DCA ใช่ไหมคุณผู้ชมก็จะเป็นพวก ETF นั่นแหละที่ผม DCA ไว้นะครับแล้วก็ผมจะทำการ rebalance นะครับก็คือแบบปรับสมดุลให้พอร์ตตลอดเวลาครับผมว่า weight น้ำหนักยังไงให้มันเหมาะแล้วก็ผมชอบประมาณไหนผมจะ weight น้ำหนักวนไปวนมาแบบนี้เรื่อยๆครับผมนี่คือตัวอย่างของพอร์ต beta นะครับก็คือสรุปหุ้นไทย ก็จะเป็นในส่วนของตัวปันผลครับผมเป็น beta ของผม แบบผลตอบแทนแบบ 10% นะต่อปีถือว่าโอเคนะครับแล้วก็หุ้น US ก็คือจะเป็น ETF ไปเลย ให้ผลตอบแทนล้อตามตลาดไปเลยไม่ซีเรียสนะครับ อ่ะมาดูพอร์ตที่ ผมทำเงินเยอะสุดช่วงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Alpha Alpha เนี่ยคือการ betting คุณผู้ชมก็คือแบ่งเงินจากกำไร beta มาตัวอย่างเช่นผมได้ปันผลมา ผมได้ผลตอบแทนจากการ ขายหุ้นชุดหนึ่งของเบต้ามา หรือนะครับผมได้กระแสเงินสดจากเบต้ามา ผมก็จะแบ่งกำไรชุดนั้นเนี่ยมาเทรดครับคุณผู้ชม มันจะเป็นการเอาเงินมาต่อเงินก็คือเบต้าจะเป็นตัวปั่นเงินให้จากปันผลบางส่วน แล้วเอาบางส่วนมาเทรด ก็คือเอา แบ่งกำไรมาเทรด พอแบ่งกำไรมาเทรดเสร็จปุ๊บครับผมหุ้น US เนี่ยผมจะเทรดตามแนวโน้มหรือว่าการ run trend ครับ ถ้าเกิดว่าตัวไหนไม่เป็นเทรนด์ตัวไหน trend drop ผมก็จะทิ้งไปเลยครับผม ผมจะไปหาตัวที่มันเป็นเทรนด์เข้าตามเทรนด์ เด้งขึ้นไป ผมก็ขายครับผู้ชมแบบ 10%บ้าง 20 30 40 บ้าง แล้วผมก็จะวัดผลตอบแทนเป็นปีแบบที่ผมบอกคุณผู้ชมไปครับผมว่าผมไม่ต้องรอ 5 ปี 10 ปีว่าแบบต้องได้เฉลี่ยเท่าไหร่ ผมเอาเป็นปี เป็นปี เป็นปีแบบนี้ไปเลย เพราะอันเนี้ยมันคือพอร์ต betting หรือว่าพอร์ตของการหาเงิน อีกหนึ่งอย่างที่ผมเทรดทุกวันก็คือทองคำแล้วก็ forex ครับคุณผู้ชม มุมมองครับคุณผู้ชมของพอร์ต Alpha เนี่ย ผมจะมองเหมือนการ หาเงินสดหมุนเวียนไปทุกวันทุกวันทุกวันตัวอย่างเช่นครับ ถ้าเกิดว่าผมเทรดได้ใช่ไหม ผมก็จะหักค่ากินของตัวเองอะแต่ละ week แต่ละเดือนอะไว้ก่อนเลย ว่าโอเค เงินกิน พอแล้วนะ เงินใช้พอแล้วนะ ในแต่ละ week แต่ละเดือน ถ้าพอแล้วปุ๊บครับผู้ชม มันจะมีส่วนที่เกินใช่ไหม มันจะมีส่วนที่เกิน เงินสดของผมก็จะมีอยู่ 2 ก้อนอีกคุณผู้ชม ก็คือแบบก้อนสำหรับการเทรดเนี่ยเป็นก้อนหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ก้อนสำหรับ support ทั้งหมดอีกก้อนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเงินเหลือผมก็จะ เงินเหลือหมายความว่ากินใช้พอแล้ว แล้วก็เงินหมุนสำหรับเทรดนะพอแล้ว ถ้าเงินหมุนเทรดพอ แล้วก็เงินกินพอแล้วผม มันจะมีส่วนเกิน ส่วนเกินเนี่ยผมก็จะหมุนเอาไปใส่พอร์ตหลักที่เป็นกองกลางสำหรับ support everybody ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลักๆเนี่ยผมจะโฟกัสตัวนี้ ถามว่าผมไม่ซีเรียสหรอที่แบบหุ้นอเมริกามันขึ้นมันลง แม้ว่าจะเสียโอกาสที่แบบว่าไม่ได้ถือหุ้นเหมือนชาวบ้านเขา อย่างที่บอกผมว่าผมมี beta อยู่ ก็คือถือล้อตลาดไปอยู่ ส่วนอันเนี้ยก็เทรดทุกวันหาเงินไปเรื่อยๆ ต่อให้ NASDAQ มันถล่มลงไป หรือว่า NASDAQ มันพุ่งขึ้นไป ผมก็ไปเข้ากำไรจาก Forex อยู่ดี ก็คือแบบสินค้า CFD นะครับ หรือว่าทองคำมันขึ้นใช่ไหม ผมก็ไปเทรดทองเอาก็ได้ มันก็ชดเชยกำไรที่หายไปได้ เพราะว่า เราพอเราตั้งเป้าว่าเราจะเอาเท่าไหร่ต่อ week เท่าไหร่ต่อเดือนแบบเนี้ย ก็แค่เทรดตามเป้าไป เพราะจุดประสงค์ของพอร์ตอัลฟาเนี่ยคือการหาเงินเพื่อการเติบโตล้วนๆ ส่วนหุ้นอเมริกาผมก็เทรดไปเรื่อยๆ เป็นเทรนไป แล้วหุ้นไทยเนี่ยเทรดไหม หุ้นไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าเซ็ตร้อยมีตัวให้เทรดก็เทรด ถ้าเกิดว่าเซ็ตร้อยไม่มีนะครับผมก็จะไปพวก DR นะครับ DR จีน นะครับ DR US ก็คือเป็นหุ้นอเมริกาเหมือนเดิม แต่ว่าอยู่ในพอร์ตแบบ หุ้นไทยครับผมอยู่ในโบรกเกอร์ไทยนะครับ ก็เทรดชุดนี้วนไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าหุ้นไทยมีจังหวะก็กลับมาเทรดอีกที แต่ช่วงนี้หุ้นไทยไม่มีผมก็ไป DR เป็นหลักนะครับ แล้วก็หลักๆก็คือจะเฝ้าจอทุกวันก็คือพวกนี้แหละนะครับผมก็หาจังหวะเทรดไปเรื่อยๆ จุดเด่นครับผู้ชมของการทำแบบนี้ใช่ไหมผม มันจะยืดหยุ่นได้กับทุกสภาวะตลาด ถ้าเกิดว่าตัวไหนผิดทาง ผมขาดทุนผมปาทิ้งไปเลย แล้วก็ถือเงินสดไว้ไม่เป็นไร เพราะว่าผมไปเอาคืนจากพวก CFD ได้ ระหว่างที่หลายๆคนมองว่าเสียโอกาสใช่ไหม ผมก็จะมีรายได้จากการเทรดระหว่างทางด้วยนะครับ เมื่อมีรายได้จากการเทรดแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าโอเคกำไรมันจะเท่าไหร่ ส่วนนะครับ upside นะครับ ผมก็จะรอหุ้นไทยเนี่ยให้มันลงถูกมากๆ downside risk จำกัด แต่มี upside เยอะๆ ผมก็จะไปรอตรงนั้น ถ้าลงไม่ถึงก็ไม่เอา ตลาดไม่เป็นเทรนก็ไม่เอา เพราะเงินสดเข้าเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อพอร์ตเติบโตครับผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตตัวของ beta เนาะ beta เอยหรือว่า อัลฟาเอยแบบนี้พวก run trend แบบนี้ถ้าพอร์ตเติบโตบวกมีกำไรเนี่ย ผมก็จะทยอยเก็บ ทยอยเก็บ ทยอยเก็บ ถามว่าทำไมถึงทยอยเก็บแบบนี้ เพราะว่าผมต้องการวัด เป็นปี เป็นปี เป็นปีไปเลยว่า net asset ผมอะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่าเงิน 100,000 ในวันนี้กับเงิน 100,000 ของปีหน้า มูลค่าไม่เท่ากัน เพราะว่ามันโดนเงินเฟ้อกิน ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเก็บแบบนี้ ไปเรื่อยๆครับผม ถ้าเกิดว่ามีกำไรผมทยอยเก็บ ถามว่าทำไมถึงทยอยเก็บใช่ไหม เพราะมันจะมีเหตุการณ์ที่บางครั้งครับผู้ชมเราถือกำไรไปใช่ไหม บางส่วนแล้วเราไม่ยอมเก็บมันไหลย้อนอ่ะ เพราะตลาดไม่เป็นใจ แต่ถ้าเกิดว่าตลาดเป็นใจแบบนี้ผมก็ถือเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าตลาดไม่เป็นใจแบบนี้มีกำไรผมเก็บเลย นะครับ ไอเดียประมาณนี้ครับผู้ชม สรุปครับผู้ชมการสร้างพอร์ตที่ตอบโจทย์เนี่ยนะครับ ทุกคนครับผมอาจจะไม่ได้ใช้แบบผมก็ได้ คุณผู้ชมอาจจะต้องมีไอเดียในใจครับผมว่าเราจะใช้ประมาณไหน อย่าถามแค่ว่าซื้อหุ้นตัวไหนดี ให้ถามว่านะครับ ปีนี้พอร์ตของเราอ่ะจะเดินเกมแบบไหนคำว่าเดินเกมแบบไหนเนี่ยสำคัญมากคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราถามไม่ถูกเนี่ยมันไปไม่ถูก เพราะปัญหาที่ผมเจอทุกวันนี้ก็ยังมีคนถามอยู่คุณผู้ชม ผมทำช่องมานานแล้วนะ ยังมีคนถามอยู่แบบเดิมว่าติดหุ้น A เนี่ยดอยหุ้น A ทำไงดี หรือว่าหุ้นตัวนี้ถัวดีไหมถัวดีไหม แก้พอร์ตยังไงคำถามเหล่านี้มีมาตลอดถามว่า สาเหตุของการเกิดแบบนี้คืออะไร ทุกผลต้องมีเหตุครับผู้ชม เหตุของเขาคือคำถามเนี่ยเขาไปถามแบบนี้คือซื้อหุ้นตัวไหนดี พอเขาได้คำตอบว่าซื้อหุ้นตัวไหนเขาซื้อเลย เขาไม่เข้าใจตัวเองครับผมว่าเราจะเดินเกมยังไง ชีวิตเราอยากได้อะไร เขาไม่เข้าใจครับผม พอไม่เข้าใจเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยผลก็เลยเป็นแบบนี้ไงว่า ถัวดีไหมซื้อหุ้นตัวไหนดี แก้ยังไงดี ขายดีไหมคัดดีไหมเปลี่ยนตัวดีไหมย้ายไปหุ้นอเมริกาดีไหม หุ้นไทยมันติดดอยอะไรประมาณนี้ นี่คือคำถามที่ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามที่คุณผู้ชมต้องถามทุกปีว่าที่ต้องถามทุกปีคุณผู้ชมก็คือปีนี้เราจะเดินเกมอย่างไร การวางแผนการลงทุนที่ดีคือการสร้างกลยุทธ์ที่ดี เหมาะกับเป้าหมายแล้วก็ความเสี่ยงส่วนบุคคล ผมดอกจันไว้หลายๆดอกครับคุณผู้ชมว่าส่วนบุคคล นั่นหมายความว่าไอเดียของผมที่ผมแชร์ให้คุณผู้ชมวันนี้มันอาจจะเหมาะกับคุณผู้ชมก็ได้ หรือไม่เหมาะกับคุณผู้ชมก็ได้ แต่ที่แน่ก็คือมันเหมาะกับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยดีของคนเราไม่เท่ากันนะผม มันเป็นส่วนบุคคล การลงทุนส่วนบุคคลเนี่ยเจ้าของพอร์ตนะครับต้องเป็นคนบอกว่าดีหรือไม่ดี ก็หวังว่าเกร็ดความรู้ในวันนี้ครับผมจะเป็นไอเดียให้คุณผู้ชมได้นะครับ มีใครจะแชร์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ